ณจักรวาลแห่ง All Star อยู่มาวันหนึ่งที่ดาวนาเมงนั้นมี the แก๊งตัวร้ายเข้ามาบุกที่ดาว
ฉันจะยึดครองดาวดวงนี้
และนั่นคือ The Gang Freezer แต่ตามพล็อตเรื่องของหนังฮีโร่แล้ว
พลังระดับนี้นี่เป็นอะไรกัน
ตัวร้ายนั้นจะไม่ได้บุกแบบดีๆเสมอ เพราะว่าพระเอกของเรื่องนั้นจะเข้ามาจุน ฟรีเซอร์ตัวร้ายจะสั่งลูกน้องให้ไปจัดการ
ไปจัดการมัน
ทำให้การปะทะนั้นได้เกิดขึ้น แต่ในทันใดนั้นเอง
เฮ้ยแล้วแกเป็นใคร
ลุย ฝั่งฟรีเซอร์ได้ให้ดูจะเสียเปรียบจึงส่งลูกน้องเข้ามาเพิ่ม แต่ในทันใดนั้นเอง โปรดติดตามตอนต่อไป คลิปแอนิเมชันดีๆแบบนี้ สนับสนุนโดย Crystal shop